อืมวันนี้ก็จะมารีวิวหนังสือแฟนเดย์แฟนกันแค่วันเดียว สู่เรื่องนี้จะมันจะมาเป็นหนังแบบหนึ่งกันยา
ปกติเขากินยาเนี่ยหลังอาหารเนี่ยมันประมาณหลังอาหารกี่โมง
เป็นหนังแบบคนแสดง นั่นคือหนังไทย นี่ก็จะมารีวิวกัน
ที่หมอบอกว่าให้กินหลังอาหารน่ะ
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งใช่ไหม ถ้ากินก่อนก็ครึ่งชั่วโมงเหรอ
กินก่อนประมาณชั่วโมง
เราไม่เคยถึงมันกินปุ๊บกินซัดเลย
ได้เลย
กินกลืนยาเข้าไปปุ๊บ
นั่นนั่นเขาเรียกว่าพร้อมอาหารเนี่ย
กินยาเข้าไปปุ๊บปั๊บเลยยังไม่ถึงสิบนาทีแล้วเริ่มปั่นป่วนแล้วซัดแล้ว พอกินยาโรคกระเพาะเนี่ยมันเวลามันเป็นน้ำใช่ไหม
ถ้าใครอ่านก็อยู่คอร์สได้นะ
เวลากินข้าวไปได้สักพักนึงก็เริ่ม แน่นแล้วก็เริ่ม
ส่วนเนื้อหานี้เอามาจากไลน์เว็บตูนถ้าใครอยากอ่านก็มาอ่านเอา อันนี้เป็นเวอร์ชันเต็ม
ที่ได้ไปได้ตัวนี้ป่ะ
จำไม่ได้แล้วค่ะรู้แต่โฟมล้างหน้าเฉยหนูก็ไม่ได้ล้างเพราะอะไร
คราวก่อนอ่ะ ชาเขียวหรือเปล่าว่าที่ได้ไปคราวที่แล้ว
ไม่รู้จะชาเขียวว่าจะลองใช้ก็
ไม่แน่ใจชาเขียวหรือเปล่า แต่เราใช้ก็ไม่เป็นไร เนี่ยที่มาลิปติก
อืมจังจังเยอะเลย
ส่วนนี้ก็เป็นเป็น ส่วนนี้ก็เป็นตอนแบบ เล่มเดียวจบ
เนี่ยตัวนี้ก็ใช้ดีแต่ตัวนั้นจะจะนุ่มกว่า
จะไม่ต้องมาเสียเวลาใน จะไม่ต้องมาเสียเวลาอ่านในไลน์เว็บตูน
ตัวนั้นมันจะเป็นเป็น
เพราะตอนนี้ไลน์เว็บตูนอ่านอัปเดต
คอลลาเจน เราใช้แล้วมันนุ่มมือ
อัปเดตแล้วสามตอน ถ้าเป็นเล่มนี้เขาอ่าน ถ้าเป็นเล่มนี้ลงทีเดียวจบเลย
แต่ถ้าเห็นผลเร็วถ้าเราใช้เขาทั้งเซตแต่มันเห็นผลเร็วไง
ถ้าเป็นเล่มนี้เป็นเล่มเดียวจบ
เหรอ
มันเห็นผลเร็วอ่ะมันเหมือนมันซึม
บางทีหนูใช้แพ้หนูก็ไม่ค่อยอยากจะใช้
อ่านแป๊บเดียวก็จบแล้ว
เนี่ยไอ
เนี่ยจบแล้ว
ตัวล้างอันนี้ใช้ตัวนี้ล้างไง
ตอนนี้ ตอนนี้แถบลิงท้ายม
กลับไปก็เอาตัวนี้ถูๆเลยมันเป็นน้ำนม
ี ตอนนี้มีแถบลิงท้ายโปรเจคชั่นเอานั่นก็คือแถบ
เนี่ยตัวนี้ล้างดี
เบื้องหลังการถ่ายทำ
ก่อนที่จะล้าง
โปรดิวเตอร์ชนะ
ก่อนที่จะล้าง เครื่องสำอางออก ก็เอานี่กดกดแล้วมันจะเป็นมันจะเป็น
อืม
อันนี้ก็คือบท
น้ำนม
ค่ะ
ใครอยากอ่านก็ไปหาซื้อได้ที่เซเว่น
พอล้างพอล้างแล้วมันก็เป็นน้ำนมแล้วก็
ถ้าใครอ่านก็ไปหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นและร้านหนังสือซี
เอาน้ำล้างออกเวลาเราไปบีบโฟมนิดนึงล้างมันก็สะอาดเลย
เอ็ด
เนี่ยตัวนี้
ซีเอ็ดบุ๊ก แล้วก็ร้าน บี ทูเอสเท่านั้น
ใช้ดี เนี่ยใช้อยู่ มันเป็นเหมือนออย
ถ้าซื้อเซเว่นตอนนี้หมดสต็อกไปแล้วนะครับท่านผู้ชม
มันเป็นออย
ถ้าอยากซื้ออ่านใหม่ก็แนะนำไปซื้อที่ร้านบี
มันจะไม่ไม่ไม่นี่เหมือนเหมือนออยทั่วไป
ทู เอส แถวบิ๊กซี
มันจะไม่แรงไงเวลาเอาใส่หน้ามันเหมือนน้ำนม
หรือซีเอ็ดแถวเดอะมอลล์ก็ได้ เพราะส่วนใหญ่
กดลูบๆก่อนกดลูบๆแล้วก็เวลามันโดนน้ำนะมันจะเป็นน้ำนมออกมาเลยมันเป็นเหมือนน้ำนมขาวๆอ่ะ
ถ้าเป็นส่วนใหญ่บีทูเอส แถวบิ๊กซีก็จะมีเล่มดีขายอยู่
แล้วก็ไปล้างโฟม
หนังเรื่อง
พอล้างโฟมเสร็จปุ๊บมันก็สะอาดเลยมันเหมือนเรา
หนังเรื่องนี้ก็จะฉายวันที่หนึ่งกันยายน
สิ่งสกปรกอยู่ในหน้าไม่ว่าจะครีมหรืออะไรปุ๊บในหน้ามันหน้าอะไรมันออกมาเลย
อย่าลืมไปดูกัน
เหรอ
อ่ากดกดมันเป็นตัวปั๊มเนี่ยใช้อยู่ แล้วก็ใช้โฟม
อืม
นำพลังงานคนที่สูงจากกิจกรรมของมนุษย์มาเป็นแสงไฟส่อง
หนูไม่ค่อยแต่งหน้าหนูทาแต่แป้งตลับหนูไม่ค่อยสนใจ
แป้งตลับนี่ก็
สว่างสร้าง
ส่วนเรื่อง
ทาแป้งตลับอย่างเดียว
กระแส ทางม้าลายใน
ส่วนเรื่องนี้ก็เป็น
นี่ก็ไม่ได้ทาอย่างอื่นทาแป้งตลับอย่างเดียว
รวมหนังสือที่
ครีมรองพื้นก็ไม่ได้ใช้
ที่หนังไทยถูกทำเป็นหนังสืออ
ภาพ
ไม่ได้ใช้ครีมรอง
นิเมะ
โรคพิธา
พื้น
ครีมกันแดด
มันมีหลายเล่มมีทั้งกดเงินโ
รองศาสตราจารย์แพทย์วัตถุ
กันแดด
ทมี
อายุ
กันแดดก็
เอ ทีเอ็ม เออเออ
แก่ของ
มันสลับกันบางทีก็ใช้แบบ
เลอร์ภาค ภาคหนึ่ง
ซึ่งได้รับรางวัลเวทีสิ่งประดิษฐ์ระดับโลกที่สวิตเซอร์แลนด์ด้วย
ใช้น้ำนม บางทีก็ใช้กันแดดแบบไม่ไม่ได้มี
ข้างนี้ก็อันนี้ภาคสองอันนี้ภาคหนึ่งอันนี้ภาคหนึ่งภาคสอง
ไอเนี่ยกันแดดสีขาวๆอ่ะ
ประเทศที่มีการ
ตอนนี้อ่านก็อ่านได้ฟรีแล้ว
เคยได้ไปใช่ไหมกันแดดธรรมดา
ตอนนี้อันนี้อันนี้ใช้
ได้ไปยังไม่ได้ใช้เลยอยู่ในตู้เย็น
นั่นน่ะกันแดดธรรมดา
หมู่สี่ที่รัฐแอริโซนาของ
ถ้าใครอ่านก็ไปหาซื้อได้อันนี้หกสิบ
เพราะกันแดดไอ้นี่มันหมด
สหรัฐนะคะ ไปแบบนี้เลยนะคะใกล้ๆกับสี่แยกนะคะนี่เป็นภาพที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ก็เลยทำให้สองเส้นทางนี้ต้องหยุดชะงักคือที่ที่เห็นน้ำนองๆแบบนี้เนี่ยนะคะเพราะว่าหลุมยุบนี้เนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่ท่อประปา
อืม
เพราะหน้าเรามันเป็นฝ้าเบื่อมันเป็นฝ้าเป็นกากเยอะ
เกิดแตกขึ้นมาน้ำก็เจิ่งนองไปทั่วเลยค่ะก็ต้องเข้าไปเร่งซ่อมแซม
ลดลงไหม
ลดลง
เป็นรถประปาแต่ว่าเป็นการแค่ความดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะเพราะว่าตอนเกิดเหตุไม่มีผู้โดยสารอยู่บนรถ
จากที่มันดำๆมันดำๆเนี่ยมันดำๆมันก็มันก็จางลง เพราะว่ามันกระไง
จีนนะคะ
เป็นกระเยอะคนมีอายุมันจะกระ
ส่วนน้องประบันเทิงค่ะวันนี้พบคู่นี้นะคะณเดชน์กับยาย่าที่คู่นี้เขากำลังอินเลยกับการที่เล่นบทละครที่มีการสลับร่างกันด้วยนะคะพรุ่งนี้ติดตามกับพี่กระแมค่ะเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
กระ
อืมคือเห็นครับ
อยากจะไปสักคิ้วจังเลยเดี๋ยวดูคิ้วดิ
ตอนนี้ก็คือเห็นครับ
คิ้วมัน
ที่แถมมา
สนับสนุนโดย
ยังไม่ได้เห็นหรอก
แต่กลัวความเจ็บเลยไม่อยากทำกลัวจริงๆเลยเจ็บเนี่ย
สิงห์คอร์ปอเรชั่น รัฐบาลมอบมือถืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตสปก
ต้องเคยสักแล้วเลยต้องเขียนเอาเนี่ยหางหางมันจะไม่ค่อยมี
แก่เกษตรกรผู้ประสบภัยจากพืชกัดเซาะชายฝั่งจำนวนห้าสิบราย
หางมันจะค่อยหลุดตลอด
พร้อมสนับสนุนส่งเสริมอาชีพเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนในพื้นที่
เขียนตั้งแต่เช้าแล้ว ตอนนี้ก็ต้องมาเติมเอา หางมันจะไม่มีเป็นคนหางไม่มี
อบจลงนามความร่วมมือกับสถาบันขงจื๊อเส้นทางสายไหมทางทะเล เสริมความรู้ภาษาจีนให้กับบุคลากร โดยพระพรหมมังคลาจารย์ประธานสถาบัน
ถ้าเราเขียนถาวรแล้วเราก็ไม่ต้องเอา
ณวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารยังได้มอบประกาศนียบัตรแก่ผู้ผ่านเกณฑ์การอบรมภาษาจีนด้วย โรงเรียนทุ่งใหญ่วิทยาคมจังหวัดนครศรีธรรมราชเชิญชวนศิษย์เก่าทั่วประเทศร่วมเป็นเจ้าภาพทอด
นี่จะมีปัญหาอยู่ที่เดียวเนี่ย ตอนติดกา
จ้ะ
ผ้าป่าสามัคคีหนึ่งพันกอง
เมื่อก่อนมันจะเยอะมากเลย
เพื่อน้อมมีโรงอาหารใหม่แทนโรงอาหารหลังเก่าที่ใช้งานมา
เป็นแสกๆแสกๆแบบ แต่ตอนนี้มันก็